เราเดินทางมายังอำเภอกันตรัง จังหวัดตรัง เนื่องจากเราได้รับแจ้งว่ามีเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่เบียดชนเข้ากับตัวราวสะพานข้ามแม่น้ำตรัง ส่งผลให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อการสัญจรของประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว เราได้ทำการสำรวจตัวสะพานข้ามแม่น้ำตรัง สรุปข้อมูลได้ว่าตัวสะพานมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ 300 เมตร กว้าง 9 เมตร โดยมีช่วงข้ามแม่น้ำกลางสะพานช่วงละ 30 เมตร จำนวน 6 ช่วง แต่ละช่วงหนักประมาณ 500 ตัน พบว่าได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ โดยที่โครงสร้างสะพานช่วงกลางแม่น้ำเคลื่อนตัวไปทางด้านข้างประมาณ 60 เซนติเมตร 1 ช่วง ทางบริษัทจึงประชุมออกแบบแนวทางแก้ไข โดยแบ่งเป็นขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ คือ การเตรียมพื้นที่โดยตั้งนั่งร้านที่บริเวณฐานตอม่อที่อยู่กลางแม่น้ำจำนวน 2 ฐาน ติดตั้งโครงสร้างเหล็กรูปพรรณเพื่อใช้ยกโครงสร้างและเลื่อนสะพานทั้งสองด้าน จากนั้นติดตั้งชุดแม่แรงไฮดรอลิกเพื่อใช้ยกโครงสร้างสะพานให้ลอยขึ้น และติดตั้งชุดแม่แรงไฮดรอลิกอีกชุดหนึ่ง เพื่อใช้ดันเลื่อนโครงสร้างสะพานบนหลังฐานตอม่อสะพานทั้งสองด้าน เมื่อทำการยกโครงสร้างสะพานลอยขึ้นแล้ว จึงติดตั้งชุดเลื่อนสะพาน โรลเลอร์ หลังจากนั้นทำการปลดชุดแม่แรงไฮดรอลิกที่ใช้ยกโครงสร้างสะพานออก เพื่อให้น้ำหนักทั้งหมดวางอยู่บนชุดเลื่อนสะพาน เลื่อนสะพานกลับสู่ตำแหน่งเดิมด้วยแม่แรงไฮดรอลิกชุดดันเลื่อนโครงสร้างสะพาน โดยเลื่อนไปเป็นระยะระยะเท่าๆกันทั้งสองด้าน เมื่อเลื่อนสะพานแล้วเสร็จ จึงทำการปลดแม่แรงไฮดรอลิกที่ใช้เลื่อนสะพานออก แล้วติดตั้งแม่แรงไฮดรอลิกยกสะพานอีกครั้ง เพื่อนำชุดเลื่อนสะพานโรลเลอร์ออก รวมถึงติดตั้งแผ่นยางรองคอสะพาน Bearing Pad ไว้รองรับแรงกระแทกที่เกิดขึ้นจากการใช้งาน จากนั้นหล่อคอนกรีตที่ติดตั้งเหล็กโดเวลเป็นตัวยึดโครงสร้าง ขั้นตอนสุดท้าย รื้อชุดอุปกรณ์ทั้งหมด รวมทั้งนั่งร้านค้ำยันออก เก็บงาน และทำความสะอาดพื้นที่ให้เรียบร้อย
The world is full of super problems, so we made up a Superman. But he is just imaginary. And here we stand without a plan, with new ideas and innovation. Man still cannot tame creation. And though I'm told I'll never fly, that doesn't mean that I won't try. Oh, oh, oh. With fearless thoughts, emotions swirl, I wanna be the man that saves the world. Oh, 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 oh.